จากประสบการณ์ก่อนที่พี่จะได้กรังปรีคานเนี่ยเวลาครีเอทีฟเอางานมาให้เราทำเนี่ยเขาจะมี reference มาด้วย ซึ่งงานเหล่านั้นน่ะมันเป็นงานที่ได้รางวัลระดับโลก แล้วเราระดับอะไรเราแม่งแบบฝุ่นมาก ก็คิดเล่นๆกลับไปนะว่าเฮ้ยถ้าแม่งเอางานเรามาเป็น reference ล่ะเชื่อแม่งคงง่ายเนาะ พอเราได้ไอเดียแบบนี้ปั๊บก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้างั้นเราก็ทำงานให้เป็น reference ของโลกสิ ตอนที่ ขึ้นไปรับรางวัลที่คานปี สองพันสิบเอ็ด นะครับถ้าเทียบกับกรังปรีมันก็เหมือนเราได้ออสการ์เหมือนเราได้เหรียญทองโอลิมปิก ก็คิดในใจว่าเอ๊ะจะทำไงต่อ เหมือนเราได้แชมป์โลกแล้ว เลิกดีไหม เลิกดีไหมในความหมายก็คือว่า กว่าที่พี่จะได้กรังปรีคานเนี่ยมันใช้เวลาทำงานในอาชีพนี้สิบห้าปีแล้วนะก็คิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงต่อเราจะกลับไปทำในเมืองไทยก็คือกลับไปแล้วก็ทำงานง่ายๆไหมไม่ต้องไปสนใจงานแบบ รางวัลอีกเลยทำมาหากินไปแล้วก็ใช้ชีวิตไปแล้วไม่ต้องสนใจรางวัลอีกแล้วหรือ จะไปต่อ แล้วถ้าจะไปต่อ เราจะไปต่อด้วยบริบทแบบไหนด้วยวิธีคิดแบบไหน ก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะเรา เราเราจะทำยังไง ก็ไปเจอประวัติอันหนึ่งของการปีนยอดเขาเอเวอเรสต์ การพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ครั้งแรกเนี่ย ด้วยคนสองคนนะก็คือเอ็ดมันด์ฮิลลารีซึ่งเป็นคนจ้างนะกับ คนพาขึ้นเขาคือเทนซิง ตอนที่ทั้งสองขึ้นเอเวอเรสต์ได้ เอ็ดมันด์ฮิลลารีกลับลงมาได้เป็นท่านเซอร์แล้วก็ไม่ขึ้นไปอีกเลยแต่คนที่น่าสนใจคือเทนซิง เทนซิงเมื่อเขาลงกลับมาปั๊บเขาก็มาตั้งบริษัท แล้วก็พาคนขึ้นเอเวอเรสต์ใหม่ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย กูคือเทนซิงว่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดด้วยวิธีคิดแบบเดิมก็คืออ๋อพอขึ้นเอเวอเรสต์แล้วได้กรังปรีคานแล้วก็เลิกนะหรือว่าไม่ต้องสนใจรางวัลอีกก็เปลี่ยนวิธีคิดนั่นก็หมายความว่าพอไปถึงจุดสูงสุดกลายเป็นแค่จุดเริ่มต้นใหม่ ก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันคล้ายกีฬา ก่อนหน้านั้นน่ะพี่จะถามตัวเองตลอดว่า ถ้าในโลกนี้ โอกาสมีเท่าเทียมกัน ทำไมนักกีฬาในโลกถึงประสบความสำเร็จซ้ำๆกัน ก็จะครองตำแหน่งมือหนึ่งของโลกเป็นช่วงๆเลย สุดท้ายก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักกีฬาทั้งหมดเหล่านั้นค้นพบองค์ประกอบของความสำเร็จแล้วเขาสามารถที่จะทำครบลูปนะพอมันทำครบลูปโอกาสที่มันจะทำซ้ำมันก็จะทำได้นะเพราะฉะนั้นเราก็มองกลับมามองว่าเฮ้ยถ้าเราเคยขึ้นเอเวอเรสต์ได้ แล้วเราสามารถถอดสูตรมันออกมาได้ มันต้องทำซ้ำได้สิวะ ภารกิจของพี่เลยก็คือเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราน่าจะพูดกับกลุ่มเป้าหมายหรือลูกค้าที่เป็นครีเอทีฟทั้งโลกเนี่ยด้วยคำคำเดียว ที่เปรียบคล้ายๆเอเวอเรสต์มันก็เลยมีคำว่า make a masterpiece ขึ้นมา เป็นสโลแกนที่ได้จากหลังจากการได้กรังปรีคานพี่เรียกว่าการ reset ก็คือทุกปีเมื่อเราขึ้นไปเอเวอเรสต์เสร็จกลับมาเราต้อง reset ใหม่เพื่อที่จะขึ้นไปในอีกปีหนึ่งเพราะฉะนั้นโดยอาชีพของพี่ก็คือมันเป็น Production House เพราะฉะนั้นเราก็เปรียบเทียบว่าเราเป็นคนพาครีเอทีฟขึ้นเอเวอเรสต์ไปประสบความสำเร็จ สิ่งที่พี่คิดตอนที่ได้กรังปรีคานเนี่ย พี่ไม่ได้มองมันว่ามันเป็นรางวัล นะคนทั่วไปอาจจะมองว่ามันคือรางวัลพอได้ลงมาก็เอารางวัลนั้นไปไปโชว์ในตู้โชว์แล้วก็จบ พี่ก็ถามตัวเองว่าเราได้ประโยชน์อะไรจริงๆจากมัน ถ้าเราจะได้ประโยชน์จริงๆกับมันเราควรจะทำอะไรกับมัน ปกติแล้วเนี่ยงานโฆษณาเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของจริงๆคือครีเอทีฟ คือเอเจนซี่เราเป็นแค่ซัพพลายเออร์คนก็อาจจะไม่รู้จักเราทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องออกไปหาปลาแล้วว่ะเราต้องออกไปบอกเขาปี สองพันสิบสอง เราก็ไปออกบูธที่คาน เขาก็จะบอกอ๋อนี่งานที่ Illusion ทำเหรอ พอเขารู้ว่าใครเป็นคนทำเวลาเขาคิดงานเขาจะนึกถึงเรา พอเขาคิดถึงเราคิดถึงเราสักสิบคน แล้วมันส่งงานทีเดียวมาสิบเจ้ายี่สิบเจ้าสามสิบเจ้ามันคือทั้งโลกอ่ะถ้าเราไม่มี system ไป support มันจะทำงานได้ไหม ก็ทำไม่ได้ เนาะนั่นก็หมายความว่าถ้าเรา support ไม่ได้ไอ้รางวัลที่ได้มาก็ไม่มีประโยชน์ เพราะมันไม่ได้สร้างมูลค่าต่อเนื่องมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่คิดต่อเลยก็คือว่าถ้างั้นมันต้องมีมีระบบที่สามารถ run งานทั้งสิบหรือยี่สิบงานได้ แบบ smooth smooth อ่าแน่นอน ในโลกนี้เราไม่สามารถทำอะไรประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง พี่จะเทียบการทำงานเป็น เหมือน เหมือนเล่นกีฬา ทุกคนต้องมีตำแหน่งของตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นเวลาทำงานเนี่ยพี่ก็จะมองว่าเฮ้ยเราจะสร้างทีมได้ยังไงทีมมันก็ต้องหมายความว่า มันต้องประกอบด้วยคนที่มีตำแหน่ง แล้วมีหน้าที่ที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นการเลือกทีม ก็คือเราต้องเข้าใจหนึ่งต้องเข้าใจตัวเราเองว่าเราทำอะไรได้ดีเราทำอะไรไม่ได้ดี พอเราจะเริ่มคนที่สองเข้ามาเราต้องมองว่าคนที่สองเนี่ย เขาทำอะไรได้ดีแล้วสิ่งที่เขาทำได้ดีเป็นสิ่งที่เราทำได้ไม่ดี มันก็จะเสริมกัน ถ้าเราทำได้ดีเขาก็ทำได้ดีในเรื่องเดียวกันมันก็คือกลายเป็นตัวสำรอง เหมือนกีฬาเลย เราคงไม่เลือกศูนย์หน้าทั้งทีม
คือจากที่เราสเก็ตไปเนาะแล้วก็ที่โพสต์บีพี่ความต้องการลูกค้า
ครับ
ดูแล้วเป็นไงมั่ง
โอเคดีเลยเพราะว่าเขาอยากได้เกล็ดแล้วก็ผมขนจริงดูน่ากลัวดูไม่น่ากลัวมาก
อืม
สีหน้าก็ดี
เป็นไงบ้างอ่ะ
ใช่
อืม
โอเคป่ะ อืมอ่ะ
โอเค โอเคครับผม
เจ้าเด็ดเจ้าเด็ด
ครับผม
ปกติเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยอาจจะ รู้จักพี่ใน ในงาน Samsonite Heaven and Hell เนาะ ตอนที่ ผมเห็น เอ่อ layout ของ Samsonite Heaven and Hell ผมเห็นแล้วโหนี่คือโก ในการทำงานเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็น ดี เอ็น เอ หนึ่งของเราคือเรา เราดีไซน์แบบ Visual Structure ในในงานเกือบทุกชิ้นนะครับงานชิ้นนี้เนี่ยพอเราเอาทำให้มันเป็นสีขาวกับสีอ่อนกับสีที่มันเป็นสำริดเนี่ยมันก็เลยดูแตกต่างกันนะครับผมก็เลย แบ่งครึ่งของตัวงานนะครับแล้วก็ซ่อนดวงอาทิตย์ไว้ข้างหลัง ก้อนเมฆนะครับโดยที่ให้แสงของดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นเส้น ส่องลงมานะครับโดยเส้นหลักๆมันก็จะชี้ไปที่กระเป๋าเวลาเราดูงานมันก็จะทำให้เกิดโครงสร้างเส้นนำสายตาใน ในงานนะครับ ส่วนที่สองก็คือเป็นเรื่องของจิตวิทยาในการใช้ภาพ เรียกว่าภาษาภาพก็คือตอนคนลากกระเป๋าเนี่ยกับกระเป๋าที่มันโหลดลงเครื่องเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยเรามีโอกาสที่จะโชว์ product ทั้งสิบสองมุม เราทำไมไม่พลิกให้มันเห็นทุกมุมนะเพื่อที่จะบอกว่าในขณะที่มันลงถูกลำเลียงอยู่ในนรกเนี่ยสภาพของมันเนี่ยสมบูรณ์อยู่ นะครับไม่บุบสลายแล้วก็ไม่เป็นอะไร งานของ Illusion เนี่ยเราคือเราจะทำภาพ ในเขาเรียกว่าสไตล์แบบ super realistic ก็คืองานที่มันดู เหมือนจริง ข้อยากของภาพเหมือนจริงเนี่ยมันจะมีความงามของมัน อยู่ นะแต่ความเหมือนจริงของมันจะหลอกตาเรา คนทั่วไปเวลาดูภาพเหมือนจริงจะรู้สึกว่าก็มันแค่เหมือนจริง มันจะไม่ไป step ความงาม ความเหมือนจริงของมันเนี่ยมันก็มีอีกว่ามันเหมือนจริงแบบไหนเหมือนจริงแบบภาพถ่ายเหมือนจริงแบบภาพวาด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ Illusion พยายาม ค้นหาความงามที่มันเป็นลักษณะเฉพาะของเราเราก็เลยค้นพบว่าโอเคงั้นเราจะทำงานที่ดูคล้ายภาพถ่าย คล้ายภาพวาด เพราะว่าเราใช้ศาสตร์ทั้งสองศาสตร์รวมกันเวลาเราทำงานเนี่ย detail เนี่ย มันจะเหมือนภาพถ่าย แต่ว่าอารมณ์ของภาพหรือ แสงเงาของมันจะเหมือนภาพวาด มันก็เลยทำให้ เวลางานของเราเมื่อไปวางเทียบกับคนอื่น มันจะ outstanding ออกมาด้วยความแปลก โจทย์เนี่ยยากที่สุดตั้งแต่เคยทำมาเพราะมันทำเรื่องที่ไม่น่ามองให้น่ามอง ใครอยากเห็นรูปฟันผุบ้างไม่มีใครอยากเห็นหรอกแล้วทำให้มันเป็นภาพที่มัน impact แล้วดูน่าสนใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย พอเราใช้ translucent แบบการส่องแสงแบบนี้มันก็ยิ่งมันก็จะช่วยทำให้มันเกิดความเขาเรียกว่าความงามบางอย่างเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการ balance ระหว่างความความไม่สวยความน่าเกลียดกับความงามเนี่ยมันก็ ก็เป็นเรื่องที่ยาก งานชิ้นนี้ก็ได้ Gold Illustration ที่คานปีต่อมานะครับ นักกีฬาที่เก่งๆในโลก ทุกคน มีท่าไม้ตาย ในงานโฆษณาเนี่ยมันมีงานประกวดทุกๆปีสิ่งที่เป็นโจทย์เลยคือมันจะต้องใหม่เสมอ ไม่เคยเห็นไม่เคยมีหมายถึงท่าท่านี้เคยใช้ไปแล้วได้โกไปแล้วในปีที่แล้วมันจะไม่สามารถได้โกในอีกปีต่อๆไปมันจะต้องมีท่าใหม่ที่แปลกกว่านั้นพี่ก็เอาตัวอย่างงานแบบนี้เป็นเปรียบเหมือนท่าไม้ตายนะนั่นก็หมายความว่าทุกๆปีเราต้องมีท่าไม้ตายใหม่ๆที่ไม่ซ้ำแบบเดิม หลังจากที่ได้โกแบบนี้ป๊อปงานในโลกก็เป็น ซี จี ไอ ปั้นๆ detail แบบนี้พวก detail ยิบๆในนี้ก็เป็นกระแสเป็นเทรนด์ของ ของตลาดนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่มองต่อไปก็คือว่า ถ้าตีลังกาสามรอบแล้วควงอีกหนึ่งรอบเนี่ย มันเป็นท่าที่ฮิตปีหน้าคนก็จะทำแบบนี้แหละจะเป็น pattern การตีลังกาแล้วก็ควงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือถ้าเราอยากจะได้ Gold Illustration ที่คานอีกเราต้องไปไกล beyond ของมันในส่วนที่เราคิดว่าใครก็ทำไม่ได้ นี่คือท่าไม้ตายใหม่ๆเนาะในแต่ละปีเพราะฉะนั้นเราใช้มาท่าไม้ตายปั้นแบบ detail ยิบๆแบบนี้ไปแล้ว ปีต่อมาเราจะทำซ้ำๆแบบนี้มันก็ไม่มีทางได้แล้วเราก็ต้องมาที่มันแปลกออกไปอีก อันนี้ก็ได้ Gold Illustration ในปีต่อมา กฎของกีฬาก็คือคุณจะทำสิ่งที่มหัศจรรย์ แต่คุณทำได้ในกรอบ นะยิ่งเราทำได้ยากเท่าไหร่ จะเรียกว่ามหัศจรรย์เท่านั้นเราก็มองมุมว่าเฮ้ยถ้าในอาชีพเราเราเหมือนเล่นกีฬาจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆมันก็มี frame อยู่นะมันมีกรอบอยู่มันมีบีฟอยู่มันมีความต้องการของลูกค้าของแบรนด์ของครีเอทีฟมันมี frame อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำภายใต้โจทย์ภายใต้กรอบผมไม่ได้รู้สึกว่าศิลปะไอเนี่ยมันมาอยู่ในกรอบ เพราะมันก็มีกรอบของมันอยู่แล้ว อันนี้เป็น Harvey Nichols นะครับเป็นห้างที่เขาพูดถึงเรื่อง เซลล์แบบ maximum impact คือเซลล์แบบ แบบใหญ่นะครับในระดับแบบช้างชนกันแรด ปัญหาคืออย่างที่บอกพอเราเข้าสเกลปั๊บเนี่ยโอ้โหมันชนกันไม่ได้ว่ะ แล้วมันชนกันแล้วก็ไม่สวยเราก็เลย ใช้โครงสร้าง Golden Section นะโดยที่เอา แรดกับช้างเข้ามาอยู่ในกรอบเฟรมนี้นะครับแล้วใน Golden Section เนี่ย มันจะมี spiral ของมันอยู่ นะเราก็เอา spiral ของมันนะมากำหนดโครงสร้าง shape ของงวง ของตัวของใบหูของรอยย่น นะครับ จากนั้นเราก็หาจุดโฟกัสที่มันชนกัน คือ spiral สองอันที่มันมาตัดกันนะครับหาจุดศูนย์กลาง แล้วก็ใส่ฝุ่นเข้าไป แล้วก็ใส่โลโก้ก็จบ เห็นไหม มันมันคือความสนุกที่เราเล่นแค่ในกรอบ ผมไม่ได้ไปไกลกว่านี้เลย เราไม่ได้ไปไกลกว่าที่จะต้องให้แรดชนกับช้างเลย เราจะพยายามเขาเรียกว่าซ่อน meaning บางอย่าง ซึ่งคือไอเดีย เหมือนเมื่อกี้ถามมาว่าเราทำภาพที่สวยงามแต่จริงๆเราไม่ใช่เราเราเราทำภาพที่เล่าไอเดีย แต่เราใช้ความสวยงามเป็นตัวล่อ นะในความหมายคือว่า มัน impact เราใช้คราฟของเราเราใช้ ดี เอ็น เอ ของเราสร้างความ impact เพื่อให้คนมองภาพนั้น แล้วไอเดีย มันจะเอาออกมา วิธีที่ทำทุกครั้งเลยคือเราจะ study รู้และเข้าใจในสิ่งที่เราจะกำลังจะทำพอเรารู้และเข้าใจในสิ่งที่เราจะทำเราเมื่อเราทำได้เหมือนแล้วเราต้องทำให้มันสวยขึ้นเมื่อมันสวยขึ้นแล้วมันต้องเล่าไอเดีย นะครับนี่หน้าที่มันมีเท่านั้น สิ่งที่ผมทำคือผมทำให้พื้นมันเป็นลายเสือ มันคือโลกของเสือไม่ใช่โลกของเรา ชิ้นแรกเราก็เลือกเขาบอกเป็นเหมือนแอฟริกานี่แหละเราก็บอกว่าเฮ้ยถ้างั้นผมเลือกสี texture ของมัน ให้เหมือนกับผิวแรด ส่วนชิ้นฉลามเนี่ย ผิวฉลามมันเรียบมัน พื้น indoor ที่ถูกน้ำมันจะมัน แต่มันจะเข้ากับผิวของฉลาม เนี่ยเราก็จะได้ ภาพที่มันซ่อน meaning อยู่ ถ้าตัดชิ้นนี้ไปก็ไม่น่าจะเป็น Illusion เต็มครบนะครับเพราะงานชิ้นนี้เนี่ยได้ โกที่คานห้าโก อันนี้เป็น photo retouch เป็น process ของการ retouch นะครับก็คือเราถ่าย ไก่แต่ละชิ้นมาแล้วก็มาประกอบรวมกัน ก็อย่างที่บอกคือเรา pick up งานที่ไอเดียมัน outstanding นี่คือระดับเลเวลที่มันเป็นของเราเข้าใจโจทย์ไงคือไอเดียเนี่ย มันต้องเห็นเป็นไฟเป็นควัน ก่อนที่จะเห็นเป็นไก่ เนาะเพราะฉะนั้น การใช้ skill ในเรื่องของการดีไซน์หรือการทำภาพเนี่ย ในด้านความงามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะรู้ว่า limit ที่เราเห็นแบบเนี้ย มันเป็นไฟหรือยังมันเป็นควันหรือยัง แล้วมันเมื่อมันซูมเข้าไปเราต้องไม่ทำลายความเป็น ไก่ ของพี่เนี่ยพี่จะเรียกว่าอะไร ชีวิตหมกมุ่นกับการถอดรหัส นะพวก decoding พวกอะไรเงี้ยก็คือว่า พี่เชื่อว่ามันมี มันมีรหัสอยู่ใน ในสิ่งต่างๆในโลกเนาะฉะนั้นสิ่งที่ที่พี่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือว่า จะสนใจการถอดรหัสงาน fine art ผมจะให้สองส่วนนะครับ advertising กับ advertising ก็คือเราจะมีหนังสือที่เกี่ยวกับพูดที่พูดถึงว่างานโฆษณาที่พูดถึงไอเดีย เขาโฟกัสอะไร นะ ภาพภาษาภาพสัญลักษณ์ที่ซ่อนเข้าไปในใน meaning ของ advertising เป็นแบบไหน คือสัญลักษณ์ที่ซ่อนใน fine art เนี่ยมันจะยากเกินไปในความในการตีความ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะคัดมันออกมาคือเรื่องความงาม นะเหมือนเวลาที่พี่ยกตัวอย่างว่าเวลาเราทำงานเราทำไมจัดแสงแบบนี้ นั่นก็หมายความว่าเรามี reference ในหัว ที่เป็นงานจิตรกรรมอยู่เยอะมาก นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปจับคอมพิวเตอร์ที่ญี่ปุ่น เนาะแล้วก็ รู้ว่ามันคือเครื่องมือใหม่ที่จะมาแทนพู่กันที่เราเคยใช้ นะหลังจากนั้นชีวิตก็ ก็ใช้คอมพิวเตอร์มาเรื่อยๆ นะขณะที่ใช้คอมพิวเตอร์ก็ก็ไม่ได้มองแค่โปรแกรม Photoshop หรือโปรแกรมวาดภาพพี่สนใจว่าถ้าคอมพิวเตอร์มันเป็นเครื่องมือหนึ่ง มันจะต้องมีวิวัฒนาการ พี่ก็มองว่าในวิวัฒนาการของมันเนี่ยพอทุกอย่างมันจะ move เป็นดิจิตอลแล้วเนี่ยโลกเป็นดิจิตอลแล้วเนี่ยโปรแกรม ทรี ดี มันจะมีอิทธิพล ก็เลยตั้งบริษัท Illusion เพื่อที่จะทำ ซี จี ไอ เพราะเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะมา พอเราสนใจเรื่อง tool เรื่องเทคนิคเรื่องเครื่องมือที่มันไปข้างหน้ามากๆพี่ก็จะมองย้อนกลับมาว่ามันมีองค์ความรู้อะไรไหมที่อีกยี่สิบปีข้างหน้าไม่เปลี่ยนแปลง พวกนี้ครับ มันอยู่มาเป็นร้อยปีแล้ว มันเป็นข้อมูลที่ static เรากลับเข้าไปเมื่อไหร่มันก็จะอยู่ตรงนั้นไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้คือสิ่งที่เอามาใช้ได้เลยนะเพราะฉะนั้นพี่ถือว่าอันนี้คือขุมทรัพย์ ที่ ที่เราสามารถเดินกลับไปในอดีตแล้วไปหยิบมันมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ขณะเดียวกันเราก็สนใจในการใช้เครื่องมือใหม่ๆที่เป็นอนาคต เนาะการ balance ระหว่างอดีตกับอนาคตนี่นี่นี่คือเรื่องเรื่องเรื่องที่พี่คิดว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องเหล่านี้มันก็จะทำให้เราไปข้างหน้าได้อย่างแบบมั่นคง